เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ อาตมาภาพขออำนวยอวยพร โดยอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ให้มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เอาไว้ใช้สร้างบุญ สร้างบารมี สร้างคุณงามความดีได้อย่างสะดวกสบายไปทุกภพทุกชาติ ความปรารถนาใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลแล้ว ขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จจงทุกประการ ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ